เราม้าแข่งเนี่ยมันถูกสอนมาเพื่อวิ่งทางตรงอย่างเดียว มันไม่เคยถูกสอนให้เลี้ยวไงฮะม้าแข่ง
อืม อืม
ทีนี้พอคนซื้อมาเลี้ยงปุ๊บอะแล้วมาเลี้ยววงแคบๆมันล้มแล้วเอวมันเสียไงฮะ เพราะว่ามันไม่เคยเลยไง
อืม
กล้ามเนื้อบางส่วนมันก็เหมือนมันปรับตัวเองไป
ไม่เคยตีวน
ใช่ ไม่เคยจูงมันวงแคบๆ
อืม
ไม่เคยฝึกมันด้านแคบๆไงฮะ
อืม
ทีนี้ผมผมก็เลยว่า เหมือนมองถ้าเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายคือเหมือนคนธรรมดากับนักมวยปล้ำอะครับ
อืมอันนี้ก็ฝากเลี้ยง
นี่ก็ของคุณหนุ่มไหมฮะ
อ๋อนี่คือชื่อคนหนึ่ง
ก็คือลูกม้าที่เนี่ยเขามาขี่ม้ากับผมไหมฮะ
ฮะฮะ
แล้วก็เขาก็ขอซื้อลูกจอนนี่ แล้วก็เขาก่อนหน้าที่เขามาอยู่กับผมคือเขาไปตระเวนขี่ม้ามาทั่วแล้วไง
อืม
แล้วทีนี้เขามาค้นหาว่าอะไรที่มันต่างกัน
อืม
แล้วมันก็คือกลายเป็นว่าไม่จบ ไม่จบก็คือต้องมาอยู่ที่นี่อะฮะ เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่เยอะกว่าที่เขาคิดไง
อืม
ตอนแรกเขาคิดว่าเขาขี่ได้แล้วอะ คิดว่าจบแล้ว ทีนี้ว่ามันยังอีกไกลเลยครับ
รถนี่เราทำช่วงล่างอะไรคัสซีเองหมดเลยไหม
ผมต่อเองไม่มีแหนบฮะ ชัสซีทำเองหมดนะครับ ใช้คนงานที่บ้านนี่แหละครับ
ไม่ควรมีแหนบใช่ไหม
จริงๆอะมันควรมีแหนบแต่ว่ามันต้องเป็นแหนบที่มันสั่งเขาที่มันเซตค่าแหนบได้ไงฮะ ทีนี้ว่าแหนบสมมุติว่าเราซื้อมามันพอดีมันลงตัวอะไร